นี่ กินมันยากครับ พุ่ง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 เลยนะครับ มาทอยเหยื่อ ระยะไกลครับ ดูความแม่นยำครับ แม่นมากนะครับผมกะไปตรงนั้นเอง เดี๋ยวลองดูครับว่า มันจะตีได้ไหมนะครับ ถือว่าตีไหลเลยนะครับ ยังคุมง่ายอยู่นะครับ สปูลเดียวเสียวทุกซุ้มนะครับ นี่ อันนี้ผมปรับเป็นออราวนะครับกลางๆนะครับ คือถ้าตีออกคือมึง เป็นสปูลที่แทบจะ ดีงามเลยนะผมบอกเลยเนี่ยนี่ครับ เป็นสปูลขนาดน่าจะ ตัวนี้น่าจะ3 กรัมนะครับเดี๋ยว ปรับที่เบอร์5ก่อนนะครับ ลองแคส ไป ยังพอได้นะครับผมว่ายังพอได้นะ3 กรัมในระยะประมาณสัก15 เมตรนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ พบกับ Supermax เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาจูนเจ้า สปูลจีนนะครับ เราจะเล่นงานเหยื่อเบาเลย สำหรับการถอดลูกปืนนะครับเดี๋ยว อันดับแรกเลยนี่ต้อง นี่ครับรอง เทปกาวนะครับ ชั้นเดียวไม่พอนะผม ต้อง3ชั้นขึ้นไปนะครับ3ชั้นกำลังดีครับ เพื่อไม่ให้สปูลเป็นรอยนะครับ นี่ครับแปะลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ที่ถอดสลักแกนสปูล มาลองดูกันว่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าจะเป็นรอยหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ออกแล้วนะครับ นี่ ไร้รอยนะครับผม สปูลจีนนะครับเอ้ยลูกปืนจีนนะครับเราจะถอดออกนะครับ นี่ จัดของดีให้เลยนะครับ ลูกปืน เรสตูดิโอนะครับผม น่าจะใส่ฝั่งไหนก็ได้มั้งครับเนี่ยมันจะมีสองฝั่งแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่เท่เท่าไหร่นะ เอาฝั่งแบบนี้ออกดีกว่านะครับ ลองดู เวลาใส่ก็ ลองเหมือนเดิมนะครับ เข้าไป เอาฝั่งที่ทู่ดันก่อนนะครับเนี่ย สมมุติว่าเราจะถอดนะครับ เอาฝั่งนี้ดันก่อนนะครับ พอดันเสร็จปุ๊บ สุดปุ๊บ ถ้าเราเอามือดึงหรือครีมดึงออกไม่ได้นะครับ เราค่อยเอาไอ้ฝั่ง แหลมๆนี่แทงเข้าไปในรูมันอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆ โคตรลื่นเลยนะครับ ลองเทสดูก่อน เอาเรื่องอยู่นะ แต่เพื่อให้มันทำงานได้ดีนะ ฝั่งนี้ต้องเปลี่ยน มาเป็นลูกปืนเซรามิกด้วยนะครับ เป็นลูกปืน เขาเรียกอะไร ลูกปืนซิ่งดีกว่า เนี่ยผมมีลูกปืน HS ปลอกแดงอยู่ลูกหนึ่งนะครับ นี่ ลูกนี้ก็ประมาณ 600 นะครับ แต่ได้มือสองมาประมาณ 400 ยัดเข้าไป นี่นะครับ สลักตัวนี้ต้องระวังนะเวลาแกะ เพราะมันอาจจะหายไปในพริบตานะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ สปูลจีนเหรอนี่ โอ้โห โอเค เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่ามันจะ จี๊ดจ๊าดขนาดไหนนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ ไป โอเคครับนี่ก็สปูลจีนนะครับ นี่เราแต่งมาลองภาคสนามกันเลย ใส่กับรอก T3 นะครับ เป็น T3 1016นะครับผม สิ่งที่ใส่ลงไปก็คือ แม่เหล็กเอ้ย ลูกปืนนะครับลูกปืนฝั่งแม่เหล็กเป็นลูกปืน HH นะครับปลอกแดง ส่วนลูกปืน แกนสปูลจะเป็นเรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเลยว่า มันจะส่งเหยื่อได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเผื่อ นานาจะอยากรู้ว่าไอ้นี่มันขายสปูล จีนมันตีได้จริงหรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้ก็ทำไปคลิปหนึ่งนะครับแต่คลิปนั้นทำถ้วย ใส่ถ้วย SV นะครับ คือตี smooth มากนะครับ อันนี้เป็นถ้วยเดิมๆยังเป็น SV เดิมๆนะครับยังเด้งๆไม่ได้ทำถ้วยตายนะครับ ใจที่แรกกะทำถ้วยตายนะครับพอดีหลอดนมหมดนะครับหาหลอดนมไม่ได้ยัดไม่ได้นะครับหาบูทรองสปริงไม่ได้นะครับก็เลย เอาเป็นถ้วยเดิมๆไปก่อนลองดู feeling ถ้วยเดิมๆดูก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงอนาคตอาจจะลองทำเป็นถ้วยตายแล้วลองมา test ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็มาลุยเป็นถ้วยเดิมไปก่อน กบยางตัวนี้ก็ไม่หนักมากนะประมาณน่าจะ6 กรัมนะครับผมว่านะ ลองเป็นหมาย ร่องสวนนะครับข้างทาง ตีไประแวงไปนะครับ เนี่ย พุ่งนะครับพุ่งดีมาก แต่จะมีตัวกัดหรือเปล่าแค่นั้นเอง น้ำค่อนข้างตื้นนะครับ ปรับเป็นเบอร์4ในโหมด long cast นะครับ ตีแม่นนะครับ หมาย2แล้วยังกลางร่องน้ำ กลางร่องสวนเลยนะครับ เบี้ยวนิดนึงแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ <laughs> ตี sight cast ค่อนข้างต้องใช้ความแม่นยำครับในการตี sight cast สปูลลูกนี้ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงกับใจที่เราปรารถนานะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวก็เปลี่ยนสปูลนั่นบ้างสปูลนี่บ้างมันก็เลยไม่ค่อยเข้ามือสักทีนะครับ เปลี่ยนใช้ไปเรื่อยครับจะได้ไม่จำเจ บริเวณนี้นี่เขามีป้ายห้ามจับปลานะครับ แต่แม่งทั้งขายทั้ง ใส่เบ็ด ผมก็งงนะ ผมก็ไม่สนเหมือนกันแหละ ไม่รู้อนุรักษ์ไว้เพื่ออะไรให้ใครนะครับ ปลาแม่งก็ไม่ค่อยกัดแน่ๆหมายนี้ หาตัวยากจริงนะครับ ถ้าไม่ใช้พวกเหยื่อ เท็กซัสนี่ กินมันยากครับ พุ่ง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 เลยนะครับ รอก T3 นี่ผมว่าเป็นรอกหนึ่งในรอกที่ตีไกลตัวหนึ่งนะครับ เท่าที่ผม ได้ลองตีพวก FX68 แม้ว่าจะเป็น FX68 หรือ T3 นะครับ อันนี้คือจับครั้งแรกเหมือนกันนะตัว T3 ทอเหยื่อ ระยะไกลครับ ดูความแม่นยำครับ แม่นมากนะครับผมกะไปตรงนั้นเอง ให้มันขึ้นตลิ่งนิดนึงแล้วเคาะลงมานะ แล้วก็มาตัวเปล่านะครับ โคตรน่าโดนนะปลาแม่งไม่กัดนะครับหมายนี้ ถือว่าทอเหยื่อไกลนะครับเนี่ยไกลมากนะครับ พุ่งๆเลยนะครับผม <coughs> แล้วถามว่างาน skipping ล่ะสามารถใช้สปูลจีนได้ไหมครับนี่เดี๋ยวเราลองให้ดูนะครับผม อันนี้เป็นปลายางเซตเอนะตัวเล็กๆตัวเล็กนะครับประมาณสัก น่าจะ12-13 กรัมประมาณนี้นะครับ พวกนี้ พอดีครับสำหรับลูกปืนแต่งนะครับ ลูกปืนแต่งพวกนี้นี่เขาไม่ให้เล่นน้ำหนักเกิน13 ประมาณ13 กรัมครับ12 กรัม เดี๋ยวลองดูครับว่า มันจะตีได้ไหมนะครับ ถือว่าตีไหลเลยนะครับ ยังคุมง่ายอยู่นะครับ สปูลเดียวเสียวทุกซุ้มนะครับ นี่ อันนี้ผมปรับเป็นออราวนะครับกลางๆนะครับ ตีแล้วก็เสยคันขึ้นนิดนึงครับช่วยในการไม่ให้มันฟู่นะครับ ลองตีแบบ ลองแคสดูนะครับ ผมว่ามัน ไหลดีเลยนะถ้าลองแคสเนี่ย โอเค เอาเหยื่ออะไรอีกทีนี้ เอาแบบ ทรมานมันนิดหนึ่งแล้วกัน คือถ้าตีออกคือมึง เป็นสปูลที่แทบจะ ดีงามเลยนะผมบอกเลยเนี่ยนี่ครับ เป็นสปูลขนาดน่าจะ ตัวนี้น่าจะ3 กรัมนะครับเดี๋ยว ไอตัว 2.5 ผมไปไหนวะเนี่ย แล้วสวนลมซะด้วย ถ้าตีออก คุมได้ดีนี่ก็ถือว่าคือว่า เอาเรื่องนะครับสปูลจีนนะ งาน3 กรัมนะครับ โอ้โหแม่งเบาหวิวจริงๆ <coughs> ทำใจก่อน ปรับที่เบอร์ 5 ก่อนนะครับ ลองแคส ไป เฮ้ยยังพอได้นะครับผมว่ายังพอได้นะ3 กรัมในระยะประมาณสัก15 เมตรนะครับ เดี๋ยวลองตีดีๆ เฮ้ยได้อยู่ <laughs> นี่สปูลจีนนะครับ <laughs> ถือว่าใช้ได้นะครับ ขอเป็นน้ำหนักประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่อยากจะทรมานมันเกินไปนะครับ เราเป็นเบอร์ 4ดูครับว่ามันจะ ไปได้นิดหนึ่งหรือเปล่านะ โอเคนะ สายไม่อ้วกนะ ยังไม่มีอาการจะฟู่นะครับ อุ้ยได้อยู่นะ ทำไปเล่นไปนะครับสปูลจีนนะครับ <coughs> เล่นเหยื่อนี้ได้คือว่าจบนะครับสปูลจีน ผมว่าโอเคเลยนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับให้มันสมราคามันพอนะครับ อย่าไปให้มันต่ำกว่านี้นะครับ คันอ่อนๆกว่านี้นิดหนึ่งก็แจ๋วเลยนะผมว่านะ แก้ขัดได้นะครับถือว่าแก้ขัดได้ ถ้าเหยื่อหนักกว่านี้ก็สบายเลยนะครับ งานกระสูบนะครับ ตีเข้าจุดได้ง่ายขึ้นนะครับ เรียกว่าการเล่นเหยื่อวิถีต่ำ แต่เสียอย่างเดียว ปลาไม่แดรก เฮ้ย เสยเยอะไปหน่อย ในการทอยเหยื่อสามารถลดเบอร์ลงจากเดิมได้อีกเบอร์หนึ่งครับ ประมาณเบอร์หนึ่ง หนึ่งแก๊กนะครับ สายมันไม่ค่อยฟู่นะครับถ้าทอยเหยื่อนะครับ ลองดูได้นะถ้าไม่เชื่อผม แต่ถ้าตี side cast overhead พวกนี้นี่ปรับกลับคืนนะครับ ไม่งั้นนี่ฟู่แน่นอน น่าจะไม่ได้เรื่องนะครับหมายนี้หมายสวยขนาดนี้นะครับแต่ไม่มีตัวเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเจ้าสปูลจีนนะครับ วันนี้ก็มา test ให้ดูกันจะๆเลยนะครับว่ามัน ประสิทธิภาพในการทำงานมันประมาณไหนนะครับโอเค ลองพิจารณากันดูนะครับผม เป็นหนึ่งทางเลือกครับที่ ในราคาย่อมเยานะครับ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ โอเคเราไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะมีอะไรจำๆเดี๋ยวผมจะมาเอามารีวิวให้ดูนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ไม่เหมือนกับใครเท่าไร ปล่อยไหล ไปตามแต่ใจ ไม่ซ้ำเส้นทางของใคร อย่างฉันหัวใจ ต้อง ไม่เหมือน